สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้ตะกร้าขนมจีนมาแบบนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะใช้ตะกร้าขนมจีนมาช่วยในการปลูกต้นไม้ในกระถางค่ะ ก็คือนะคะเวลาเราปลูกต้นไม้ในกระถางเนี่ยก็จะมีปัญหาคือ เวลาเราปลูกไปนานๆแล้วเนี่ยดินยุบลงไปค่ะ ก็คือยุบลงไปเรื่อยๆนะคะทำให้เราต้องเปลี่ยนกระถางบ่อยนะคะ แต่ตัวช่วยตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราไม่ต้องเปลี่ยนกระถางบ่อยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยป้องกันดินยุบได้ด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะเอาตะกร้าขนมจีนมาช่วย ทำแบบไหนกันค่ะ และที่เราจะปลูกวันนี้นะคะ ก็คือต้นชวนชมค่ะ เพราะต้นชวนชมนี้นะคะ เป็นต้นไม้ที่เราไม่ต้องเปลี่ยนดินบ่อยนะคะ บางทีปลูกเป็นปีเลยค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนดินเลยนะคะ เขาก็อยู่ได้แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องดินยุบลงไปนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็เลยจะใช้ตะกร้าขนมจีนนี่นะคะ เป็นตัวช่วยในการป้องกันดินยุบให้กับชวนชมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ชวนชมต้นที่เราได้มาเนี่ยก็คือเราถอนแล้วก็วางไว้นะคะ ในช่วงนั้นหน้าฝนค่ะ ก็คือเขาจะเกิดอาการเหมือนจะเน่านะคะ ใบร่วงเราก็เลยทำการถอนแล้วก็ล้างดินให้สะอาดนะคะ แล้วก็วางทิ้งไว้จนรากแห้งแบบนี้นะคะ ก็น่าจะประมาณเดือนกว่าๆแล้วล่ะค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะก็เป็นวิธีการในการป้องกันชวนชมของเรานะคะ ไม่ให้เกิดรากเน่าได้นะคะ ในช่วงหน้าฝนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ วันนี้เราก็จะตัด ตัดกิ่งค่ะ กิ่งที่ยาวๆแบบนี้นะคะ ตัดออกไปเลยเพื่อที่ว่าจะให้เขาแตกกิ่งใหม่นะคะ แตกยอดใหม่จะได้เป็นพุ่มค่ะ ก็การตัดนะคะก็เนี่ยค่ะ ตัดตามก้านนะคะ ไม่ใช่ตัดที่กกที่โคนเขานะคะ ต้องตัดตามกิ่งก้านแบบนี้ดูลักษณะเอานะคะว่าให้ลักษณะเนี่ย เสมอกันเวลาแตกจะได้เป็นพุ่มสวยค่ะ หลังจากตัดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาปูนแดงค่ะมาทาที่แผลนะคะ เพื่อป้องกัน การเน่าค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะคะ นี่ทาที่แผลแบบนี้ ส่วนที่เราตัดออกไปสามารถเอาไปชำได้นะคะ หรือว่าอาจจะไปต่อยอดกับกิ่งอื่นก็ได้เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำการปลูกได้เลยค่ะ กระถางที่ได้มาก็หาเป็นกระถางที่ใหญ่กว่าต้นชวนชมหน่อยนะ วันนี้เราได้เป็นกระถางพลาสติกนะคะ แต่ถ้าเป็นกระถางดินเผาก็จะดีนะคะ เพราะจะได้ไม่ร้อนค่ะ เสร็จแล้วก็ นี่ค่ะ ตะกร้าขนมจีนเรานะคะ ก็เลือกเอาว่าจะเอาขนาดไหน อันนี้ทรงมันลึกนะคะ เราก็เอาตะกร้าขนมจีนที่แบบว่าอันใหญ่นิดนึงนะคะ ใส่ไปที่ก้นกระถางเสร็จแล้วเราก็ทำการ เอาวัสดุปลูกของเรานะคะ ที่เราผสมไว้เนี่ยใส่ลงไปสำหรับดินที่ใช้ปลูกนะคะ ก็เน้นเป็นดินที่โปร่งๆนะคะ ระบายน้ำได้ดีค่ะ ในนี้เนี่ยที่เราใส่ไปนะคะ ก็จะมีกาบมะพร้าวสับนะคะ นี่แล้วก็เป็นถ่านป่น ใบก้ามปูแล้วก็ดินที่เราหมักไว้ค่ะ หลังจากใส่ดินประมาณครึ่งนึงนะคะ เราก็เอาต้นชวนชมของเราลองวางเทียบดูก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาดินใส่จนเต็มกระถางเลยค่ะ และหลังจากที่เราใส่ดินนะคะ จนเต็มกระถางแล้วเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าต้นชวนชมของเราเนี่ย ที่เราปลูกไปเนี่ยลึกเกินไปนะคะ สามารถเนี่ยค่ะ เขย่าเขย่าแบบนี้นะคะ ยกขึ้นมาได้ค่ะ ค่อยๆนะคะ ยกขึ้นมานิดนึงแค่นี้ได้นะคะ ค่อยๆ ดินเขาจะได้เข้าไปอยู่ ที่รากนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆ เสร็จแล้วเคาะข้างๆกระถางค่ะ เพื่อให้ดินนะคะ มีความแน่นนิดนึงค่ะ ถ้าเอียงเราก็จับให้ตรงนะคะ เรียบร้อยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการรดน้ำค่ะ หลังจากที่เรารดน้ำไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็เว้นรดไปอีกประมาณ ห้า วันหรือว่า เจ็ด วันก็ได้เลยค่ะ ดูวัสดุปลูกของเรานะคะ รอบแรกก็รดให้ชุ่มๆไปเลย แล้วก็เวลารดเนี่ย อย่าให้โดนแผลข้างบนนะคะ ก็คือเรารดแต่ข้างล่างก็พอค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะ ก้นกระถางเนี่ยก็จะมีความโปร่งนะคะ ระบายน้ำได้ดี แล้วก็ยังช่วยดันดินนะคะ ไม่ให้ดินยุบตัวลงไปด้วยค่ะ ก็นี่นะคะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการปลูกต้นไม้ในกระถางค่ะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้ดินยุบนะคะ อาจจะใช้เป็น แค่นี้ก็ได้ อันเล็กๆสั้นๆสำหรับกระถางเล็กๆนะคะ ถ้ากระถางใหญ่ก็อาจจะใช้ อันใหญ่หน่อยนึงก็ได้เหมือนกันนะคะ และนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการใช้ ตะกร้าขนมจีนนะคะ ในการปลูกต้นไม้ในการช่วยต้นไม้ของเราค่ะ ไม่ให้ดินยุบนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ